สวัสดีครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่ 25 ครับผม 24 ครับผมเนาะ บอกผิดครับผม 24 กรกฎาคม 2565 ครับผมเนาะ มาตามเลขปู่ 38 ให้เอฟซีทางช่องครับผม เพราะว่าครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับผม 05 เข้าตรงๆ ครับผมเด้อ เลขปู่ 38 ครับผม ก็ถือว่าแม่นมากครับผม ครับผมปู่
สูตรนี้มันถืกดี
ปู่ครับ
สูตรบนอย่างเดียว
สูตรใดที่ว่า 05 ครับผมปู่
นี่แหละล่ะ
งวดที่แล้วนี่ครับผม
นี่
สูตรใด งวดที่แล้วไหม 05 ไหม
0 5 10 ด้วย
อ๋อ อันนี้หลัก 10 บ่ปู่นี่
เออ
หลัก 10
บ่ทันผิดเสียดิ
อันนี้หลักหน่วย
เออ บ่ทันผิดเสีย
แม่นบ่ปู่ ปาด
ปีที่สอง
ปีที่สองยังบ่ผ่านอยู่
บ่
หลัก 10 น่ะ ปาด
แต่ว่า ครับผม มีนี่ก็บ่ถืกเลย
หลัก 10 ติปู่
นี่ มานี่
งวดนี้ 7803 5 ติปู่
เออ นี่หลักหน่วย
หลัก 10 บน
หลักหน่วย
หลักหน่วย 01356 ครับผมเนาะ
นี่จะว่าไง
05 ติปู่ นี่ได้ปู่หลัก 10 นี่ 0 เนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ นี่
ครับผม หลักหน่วยนี่ครับผม 5 ครับผม
นี่ ปู่กัน 05 06 มันนี่
ครับผม แม่นครับผมปู่
<laughs> 05 06 บนอย่างเดียว
ครับผมเนาะ
บ่ให้เอาล่างให้
งวดที่แล้วปู่ให้ 305 ครับผม สองตัว 05 ครับผมเนาะ ศูนย์จริงบ่ปู่ที่ถูกคนที่แล้วนี่ 05
นี่แล้ว
ศูนย์นี่ อ๋อ ครับผม
มืดไปวืนเนี่ย แล้วก็ห้ามกลับ
บ่กลับเลย
บ่
หลัก 10 เป็นหลัก 10
หลัก 10 เป็นหลัก 10
หลักหน่วยเป็นหลักหน่วยครับผมเนาะ
เห็นบ่ แต่เพิ่น แต่ผู้ถือ 5 59 มากับ 92 ก็พูดแล้วมา
59 ครับผม ปู่
ปู่แห่งบ่
ครับผมปู่ ตำราพาด้วยครับผม
มันคือจะเสียอยู่
แม่นบ่ปู่ ล่างนี่ปู่บ่นี่ อันนี้บนนี่ปู่นี่
เออ ล่างกัน
ครับผม
57 ที่เก่าเนี่ยปู่
แม่นบ่ปู่ 57 ที่เก่า
57 52 แล้วก็ 72 เพิ่นนี่มีสามคู่คือเก่าน่ะ
57 52 72 ติปู่
เออ มีแค่นั้นแหละ
บนนี่ปู่บ่นี่ บน จับตรงไหนยังไม่หลายโตแท้
ปู่
นี่จับถืก
ปู่บ่ไปเอาเบิดเด้
แม่นบ่
เออ ปู่เอาแต่มันเข้ากันเท่านี้
ครับผม
ปู่บ่เอาหลาย ศูนย์นี่
แล้วปู่ งวดที่แล้วลูกสาวปู่ถืกหลายบ่ครับผม
ถืกอยู่บ่ถืกอีนั่นบ่แม่นนี่หลานเด้อิน
ครับผม
มาเอานี่ ปู่หัวนี่ปู่มัก
มักตัวใดปู่
01 01 06 31 36
แล้วปู่
5 51 56
แล้วปู่หลักร้อยเด้อปู่บ่นี่
ร้อยเอาสองตัวเดียว สองตัวเดียว
หลักร้อยสอง
นั่นแหละ
อ๋อ ครับผมปู่ เดี๋ยวเขียนให้เอฟซีนะครับผมเนาะ
มันมาเข้ากัน มันมาเข้าเท่านี้นี่เดี๋ยว035หลักสิบเข้าเท่านั้น
ครับผม
035หลักสิบมัน แล้วหน่วยก็156 156หนักที่56
มาปู
56
เบิ่งในปู
56
ถามว่ามีนี่บ่ถือติปูนี่
บ่มันถึง
อ๋อ นี่หลักสิบครับผมเนาะ
56 56นะ
หลักสิบนี่หลักหน่วยครับผม
อู้
ชนกันที่3กับ5นะปูเนาะ
เออนี่56 51 56เท่านี้
นี่บ่ปู5นี่บ่
เออ
นี่6
เออนั่นแหละ
อันนี้ก็ 5 1
เออ 5 1 5 5 6เท่านั้น0 1 3กัน3 1 3 6เท่านั้น
มาปูก็เป็น3 3
เอา
5 5บ่ปู
บ่
<laughs> บ่เบิ่นบ่ปูกันนี่
มันเข้ากันเท่านั้น
ปูบ่เบิ่นบ่ ปูบ่เบิ่นบ่งนี่ ปี65ผมเนาะยังบ่เบิ่นอยู่ครับผม ปี65
มาเข้ากันมันบ่ได้เอาหลายโตเด้
ไปเซฟปูบ่นี่
เอาว่าอันนี้มาให้เบิ่งอีก
เอามาให้เบิ่งอีกครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศครับผมเนาะสดสดวัดปู่38ครับผม ถือว่าเลขปู่38ครับผม น่าจับตามองครับผมเนาะ ก็ถือว่า เขาบ่อยกว่า หลายเจ้าครับผม เลขปู่38ส่วนมากจะเขางวด ผิดงวดครับผมเนาะหรือว่าเขามาสองงวดผิดงวดหนึ่งจังซี่ครับผม แต่ว่าปู่อาจจะเปลี่ยนแปลง ไปหลายโตครับผมเนาะ ผมไปถามปู่ครับผมว่า งวดนี้ปู่จะเปลี่ยนแปลงบ่ นะปู่
ตัวเก่าเนี่ย
ตัวเก่าปู่บ่เปลี่ยนแปลงบ่
บ่
ตัวนี้ตัวเก่าบ่เนี่ยอ๋อจำบ่ได้ละปู่
57นี่แหละ
57ติปู่
57ล่างนี่
ล่าง57ครับผมเนาะ
ตัวบ่มีก็ที่
ดับ4บ่ปู่
นี่
บนหรือล่างคุณอ่ะ ดับ
ล่างบ่พี่จะเสียดอก
ดับ ดับ4ล่าง
เนี่ยบ่พี่จะหัวดอก
อ๋อครับผม
นี่ประมาณ6กว้างกับ2ตลอด
ครับผม ดับ4ล่างครับผมเนาะ ตำราพารวย <laughs> ตำราพารวยครับผม
นี่พวกมาใส่ตัวนี้มันเข้ากัน
ได้ปู
อันมันบ่ผิดนี่ก็ได้
อันใดเนี่ยปู
ที่สองนี่แหละล่ะนี่05 06นี่บัวเอาสองตัวมาเข้ากัน
อ๋อวันที่แล้วนี่
บาดนี้ก็นี่เด้ นี่56
56เด้อปู
51เท่านั้น56 51
ครับ เอาปู บนปูเอา
นี่นั่นแหละปูเอามาใส่
บน
56นี่บ่
สามตัวเลยปู่
36 256เนี่ย
256
มาเข้ากัน
อะไรดิปู่บ่เนี่ย
256 56 แล้วก็
56
36
ฮะ
36
36
มีเท่านั้นเดียว 31 เบิดส่วนตัว
มันบ่ปู่
เออ นี่ดิ มันเข้ากัน 31 ปู่ว่ามันบ่นั่น
ล่างนี่ปู่นี่ครับผม
ล่างก็ 575
5
57 52 แล้วก็
52
72 พอแล้ว
72
เออ พอ นี่แหละ อันก็นั่ง ว่าเขาลงบนติ นั่งเท้าหล่น
เป็นบ่ปู่
เออ บน
นั่งเท้าเลย
เออ
บ่กลับติปู่
25 ตัว บ่ให้กลับอีก
จักคู่ปู่นี่
25 ตัวตัว
อ๋อ 25 คู่ครับผม ปู่ว่าครับผมเนาะ ถ้าซื้อทุกตัวนี้ นั่งรอรับตังค์เลยครับผม 25 คู่ตรงๆ บ่กลับเนาะครับเนาะ นี่ครับผม หลัก 10 มี 7 มี 8 มี 0 มี 3 มี 5 ครับผมเด้อ นี่ครับผม หลัก 10 บนครับผมเนาะ หลักหน่วยมี 1 มี 3 มี 0 มี 1 มี 3 มี 5 มี 6 ครับผม นี่ครับผม ถ้าใครไม่ชอบปู่จับให้ครับผมเนาะ สามารถจับคู่เองได้ครับผม นี่ครับ บนอย่างเดียว ตรงๆ ไม่ต้องกลับ
นี่ลูก อันสาวว่าอีมันถืกเลย แม่ปานี่ ให้ปู่ 38 ตีให้แล้ว <laughs> นี่ล่ะเลขเพิ่นตัวใดบุญ
แม่นครับผม เลขปานี่ของเพิ่นมีอันน่ะ
นั่นแหล้ว
มี 8 8 9 5 6 แล้วก็ 23 ของผมมีหกตัว
สอนให้ฟัง
ครับผม
ให้ปู่ 38 ตีให้แล้ว <laughs>
เลขปานี่ เลขปานี่มันมีตัวนี้ปู่ เดี๋ยวผมเขียนให้ มันมี เลขปานี่มี 8 9 5 6 แล้วก็ 23 ครับผม
เอาถืกแล้วนั่น
นี่ครับผม เลขปานี่
ถืกแล้วหั่นน่ะ สามตัวซ้ำแล้วหั่นน่ะ
นึกว่าปู่
เฮ้ย นี่ ใช่ล่ะ
นี่ปู่
โอ้ นี่ นี่บ่
256
สองนี่ 56 ถืกแล้วเด้หั่นน่ะ
แม่นบ่ปู่
คักไปยังแล้วนี่นั่น
อ๋อ
<laughs> ถืกเรื่อยๆ เลขเพิ่นน่ะ
ครับผม
นั่น เห็นบ่ เขาเห็น
เพราะว่า
ห้าก้อนนั่นนะเห็นบ่
ครับ ครับผมปู่
ห้าก้อนนั่นเห็นบ่ 4 นั่น เห็นบ่ 05 น่ะ
ครับผม
เลขแม่ปานี่ ลูกสาวอีมันถืกเลข มันเบิ่ง
ครับผม เบิ่งของผมอะครับผม
นั่นแหละ
แม่ปานี่
นั่นแหละ มันเบิ่ง
<laughs>
มันก็ถืกเลย เห็นบ่
นี่ติ
ถืกแล้วว่านี่
นี่ครับผม ของแม่ปานี่นะครับเนาะ
นั่น ถืกแล้ว
นี่ครับผม ปานี่ครับผม
นั่น
8 9 5
มันมาเข้าเลขปู่แล้ว เห็นบ่
แล้วก็ 23 ครับผม
นั่น สองตัวเดียว เห็นบ่หั่น
ครับผม ปู่
เข้ากัน ถือแล้วเลขเพิ่นงวด
แม่นครับผม เพราะว่าเลขเพิ่น
นั่น
ครับปู่บ่พลาดที่ปู่เลขเพิ่นเนี่ย
ถือแล้วหั่น
ครับผม บ่พลาด
ถือของปู่เรื่อยนั่นน่ะ 256
อันนี้ป้านีครับผมเนาะ
โอ้ย ครับ ไปยังได้บัดนั่น นั่น
นั่น นี่ครับผม หกตัวครับผม
นี่ ปู่ตีให้
ยังไม่พลาดเลยครับผม
ลูกสาวเนี่ยบอก
ครับผมปู่
นี่ยินเขาเจ้าเว้าหั่นแหละมา
ครับ
ปู่ 38 ตีให้แล้ว มันถืกแล้วนี่ นี่ 256 ถืกเลขปู่ตัวนัก 256 ที่บัด ถืกเลขตัวนัก
ครับผม
ปู่ตี ที่บัด
ของป้านีให้นะครับเนาะ 256 ครับผม
นั่นน่ะ <laughs> ตีบ่เป็น ได้ยินลูกสาวว่ามันไผบ่ให้ปู่ 38 ตีให้ได้ว่าซั่น
ครับผม
มันถืกแล้วนี่ นี่ เขาแล้วนี่ 256
256 ที่ปู่
เขาเรียกปู่เลยหั่นนั่น
สาธุครับผมเนาะ
นั่น
ให้เขาเรียกปู่งวดนี้ครับผม 1/8/
โอ้ย
65 ครับผมเนาะ
<laughs>
เขาแล้วปู่งวดนี้ปู่
ลูกสาวมันก็เบิ่งนำกันเด้อ มาเบิ่งของปู่เลย ไปเบิ่งของแม่ปานีเห็นบ่
อ๋อ ครับผม
เห็นบ่
ครับผม ปานี
ห้าก้อน
ครับ
05 โอ้ย เข้ากันเลย เห็นบ่
ครับผม
405 แต่มันมาทีดูโพด
ครับ แม่นครับผม งวดก่อนออก 4 เด้อปู่เนาะ
โอ้ย
417 เนาะ แล้วก็มา 405 ครับผม
เต็มๆ เด้อ เลขเพิ่นเบิ่งเด้อ
แม่นครับ
เข้ากันแล้วนี่ เข้ากันแล้ว นี่เข้ากันแล้ว
แล้วปู่เน้นนั่นนะปู่ เน้นนั่นนะ 56 นี่บ่
โอ้ย ก็ 56 นี่แหละปู่ 56 ตัวเดียว นั่นเดียว
นี่บ่ปู่
เออ นั่นเดียว
57
57 ล่าง นั่น มีเท่านั้นเดียว
นี่ครับผมเนาะ ปู่ว่าครับผม ปู่ตีให้แล้วครับผมเด้อ ของปานีครับผมเนาะ
นั่นเดือนนะ
256 ครับผม นี่ครับผม
เขาเรียกปู่แล้วนี่
ครับผม ปู่
กัน 25 ชุดนี่มันก็ถืกพอดีปั๊บเลย เห็นบ่
ครับผมปู่
56 นั่น
56
ไปอยากคือ 25 ชุดนี่นั่งเท่าเลย
นั่นนะปู่ นั่งเท้าเลย
นั่งเท่าเลย บนอย่างเดียวห้ามกลับ
บนอย่างเดียวห้ามกลับครับผม ปู่ว่าครับผมเนาะ
นี่
25 คู่ครับผม ห้ามกลับ ปู่ว่านั่งถ่าเอาเงินเลยครับผม ผมเนาะ หลักสิบเป็นหลักสิบครับผม หลักหน่วยเป็นหลักหน่วยครับผมเนาะ
แค่พิจารณาได้
ครับผมปู่
งวดที่ 35
ป๊าด 35 เบิด 2 ปีแล้วปู่
เออ นี่
หลักสิบบ่ปู่
เออ หลักสิบหลักหน่วย
ป๊าด ครับผม
10 หน่วย
งวดที่ 35 ปู่ว่าครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับผม ของปู่ 38 ครับผมเนาะ แล้วก็ปู่ตีของปานีครับผมเนาะ ของปานีมี 8 9 5 6 แล้วก็ 23 ครับผม ปู่ตีให้ 256 ครับผมเนาะ
ลูกสาวว่านี่เงี้ย ให้ปู่ 38 ตีให้นี่เงี้ยไผบ่บอกให้
ครับผมปู่ ครับผม <laughs> ปู่ว่าเข้าแล้วครับผม แคปหน้าจอครับผม กับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะ ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม